โอ้โห จบไปแล้วครับที่ The Amex Stadium นะครับ ถือว่าวันนี้ สุดช็อกไปเลยนะครับ สิงห์บลูเชลซีแพ้จนได้ครับ อุดไม่อยู่นะ อยากจะบอกว่าแกรมพอตเตอร์คุณทำอะไรไปในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ คุณทำอะไรไป วันนี้ แฟนบอลสิงห์บลูเชลซีพูดไม่ออกเลยนะครับ เดแซบี้มาดุจริงๆครับ เดอะเอเม็กซ์สเตเดียมวันนี้แฟนบอลต้อนรับแกรมพอตเตอร์ในการกลับมาของเขา สุดช็อกนะครับ 4-1 ไม่ไหวครับแกรมพอตเตอร์วันนี้ เจอพิษลูกทีมคนเก่า พวกเก่าเล่นงานนะครับ สุดท้ายเจอลงโทษไปเลยฮะสะดุ้งลูกทีมเก่าหรือเปล่าสำหรับแกรมพอตเตอร์นะ โอ้โห วันนี้ คุณจัด แผนนะมันเพี้ยนไปในครึ่งเวลาแรกนะครับ เจอล่อไป 3-0 นะครับครึ่งแรก แล้วครึ่งหลังเนี่ยมาได้ประตูตีไข่แตกจากการเปิดของคอนเนอร์กาลาเกอร์นะเปิดไปให้กับคาฮาแวตได้โหม่งนะครับลูกเดียว ในช่วงท้ายเกมเมื่อกี้ ก็มาโดนล่อเป็น 4-1 นะครับ ยิงไม่ไว้หน้าแกรมพอตเตอร์เลยสำหรับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับ ประตูแรกครับเป็นของเลโดทรอสซาอีกแล้ว แล้ว 2 ลูกเนี่ยเป็น own goal ทั้งรูเบนลอฟตัสชิกแล้วก็ กองหลังอีกคนก็คือ ชโลบานะครับ เป็นยังไงเลยครับทุกคนเมื่อกี้ช็อกไปเลยนะครับไบรตันมาดีจริงๆนะครับต้องยอมรับว่าเดแซบี้ วันนี้เขาครบเครื่องทุกอย่างคือเป็นใจไบรตันหมดเลยลูกเกมอะไรต่างๆต่อให้ครึ่งหลังเนี่ยเชลซีจะมีลูกฮึดลูกบู๊ขึ้นมาก็ตามนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไบรตันเนี่ยจะไม่โต้กลับนะเขาโต้กลับถึงเขาจะรับแต่เขาก็โต้กลับด้วย สวนกันไปสวนกันมา เอสโตปิยานก็เล่นดีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะซอรี่มาร์ช รวมไปถึงมิโตมะนะฮะนักเตะญี่ปุ่นเล่นดีมากๆนะครับลุยส์ดังโอ้โห ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับมากราวโกรสอีกเมื่อกี้เขาก็ซ้ำได้นะลูกยิงนะครับ ส่วนของฝั่งนู้นก็เป็นพวกรูเบนลอฟตัสชิกหรือว่าจะเป็น คายฮาแวตคอนเนอร์กาลาเกอร์วันนี้ดูเงียบๆไปหน่อยนะครับแล้วก็รูป ใครลงมาเบนชีเวลนะครับลงมาแทนมาร์คูคูเรย่าเอง ก็ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นถ้ามันส่งสัญญาณเตือนตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกที่ จิโก้ซิวาครับโขกออกไปนะครับมันหลายจังหวะแล้ว แต่ก็มาโดนจนได้มันอดไม่อยู่แล้วก็ครึ่งหลังก็ส่ง เมนดี้ลงมาเป็นประตูแทนเกป้าอาริซาบาลากานะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีอาการบาดเจ็บ แต่สุดท้ายครับลูกเกมมันไปเข้าทางของไบรตันหมดเลยเราต้องยอมรับว่าวันนี้ เขาพร้อมทุกอย่างพร้อมกับเชลซีทั้งที่ เชลซีเนี่ยยังไม่แพ้เลยนะครับตั้งแต่ได้แกรมพอตเตอร์มาคุมทีม ย้อนไปก็ยุคของทูเคิลแล้วแต่วันนี้แพ้ภัยของลูกทีมเก่าของตัวเองนะสำหรับแกรมพอตเตอร์นะครับ ลูกทีมที่เขาปั้นขึ้นมากับมือวันนี้เจอเล่นหมดเลยครับ โอ้โหมอยเซสไคเซโดคุมแดนกลางได้อยู่หมัด ครับ แล้วก็โรเบิร์ตซานเชสก็เซฟอุตลุดเลยประตูของไบรตันนะ แต่วันนี้เกป้าก็โดนแล้วที่ว่าเหนียวหนึบเนี่ยเกป้าก็โดนแล้ว เอาเมนดี้ลงมาครึ่งหลังก็ดูกล้ากลัวหน่อยก็โดนไปลูกนึงนะครับจบเกมก็อย่างนี้เลยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาให้ผมเลยนะสำหรับเกมในวันนี้ขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม